รับความเสียหาย โดยเฉพาะอย่างที่เราบอกว่าโรงพยาบาลนะคะแล้วก็โรงเรียนแล้วก็บ้านเรือนประชาชนที่ยังมีอีกหลายจุดที่ได้รับความเสียหายค่ะ ซึ่งทีมข่าวของเรานะคะยังคงติดตามสถานการณ์และรายงานเข้าไปให้ทราบค่ะ
ขอบคุณครับ น้องอภัยจิตพานนท์นะฮะรายงานสดมาจากบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชา 30 กิโล ประมาณนี้ฮะพักแป๊บเดียวคุณผู้ชม แล้วช่วงหน้าอีกหนึ่งบาดแผลในใจของทหารที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ ยอมพลีกายถวายชีวิตเพื่อที่จะปกป้องพื้นแผ่นดิน โดยเฉพาะจุดสุดท้ายคือที่ปราสาทตาควาย วันนี้คลิปนี้เพิ่งหลุดออกมา อธิบายทั้งน้ำตา ว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้ว พักแป๊บเดียวเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
ผมรับราชการมา16 ปี สูญเสียพี่น้องไป ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามานะครับที่เข้ามาเป็นกำลัง
มอบมงให้แม่ สาวสวยของเอม มอบสกอตรังนกแท้ พิเศษลดสูงสุด 25%ถึง 27 สิงหาคมนี้
กล้วยค่ะ
ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บิดชิมครีม จุ่มนม
ประสบการณ์ดูสดครั้งใหม่แห่งโลกพรีเมียร์ลีกและ FA ครับ ดูสดครบทุกแมตช์ที่ AIS Play และ Monomax เพียง 199 บาทต่อเดือน สมัครกดดอกจัน 899 โทรออก ถึง 9 สิงหาคมนี้ เฉพาะลูกค้า AIS เท่านั้น
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
โหวตคู่จิ้น บินยกก๊วนที่หนึ่งของคุณอยู่ที่หนึ่งหรือยัง มาโหวตส่งให้คู่จิ้นของคุณเป็นที่หนึ่งของแคมเปญก้าวคู่จิ้นกับที่สุดของนิยายวายแจกฟรีตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท เพียงดาวน์โหลด 34 HD App แสดงพลังชาวด้อมโหวตคู่จิ้น ตั้งแต่ 25 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2568 โหลดฟรี โหวตฟรี บินฟรียกก๊วน สนับสนุนโดยบางกอกแอร์เวย์ส
ร็อกหิน หรือว่า
ประโยชน์เป็นกล่อง S26 Omega Plus คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 2024 จากการการันตี 7 ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
มอบมงให้แม่ สาวสวยของเอม มอบสกอตรังนกแท้ พิเศษลดสูงสุด 25%ถึง 27 สิงหาคมนี้
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100%ช่วยขจัดรังแค
ร็อกหิน หรือว่า
ประโยชน์เป็นกล่อง S26 Omega Plus
สนับสนุนโดยกยกันยุงมั่นใจกย15
คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องของการปกป้องแผ่นดินไทยนะฮะแล้วที่บอกเลยว่าจุดสุดท้ายที่เราไม่สามารถยึดได้ 100% ก็คือบริเวณปราสาทตาควายเนื่องจากโดนเนิน 350 ที่เขมรวางกำลังอยู่และเป็นจุดสูงข่มยิงถล่มลงมานี่คือ คำพูดจากใจของทหารกล้าที่เขาบอกเลยนะฮะบอกว่าพูดทั้งน้ำตาพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วแต่สุดท้ายปกป้องปราสาทตาควายไว้ไม่ได้